วันนี้นะครับผมจะลองมาทดสอบ action กบนะครับผม เป็นเหยื่อปลอมนะครับ มีกบกระโดดนะครับ นี่ตัวนี้เลยแล้วก็ นี่กบส่ายนะครับท่านผู้ชม กบกระโดดนี่ผมทำจากไม้สักนะครับ ดูมีชื่อด้วยนี่ ผู้ก็สีชมพูนะครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวผมจะมาลองทดสอบเป็นกบส่ายก่อนนะครับท่านผู้ชมโอเคไปดูกันเลยครับ โอเคนี่คือ action ของกบส่ายนะครับท่านผู้ชม หัวกบก็จะส่ายๆนะครับท่านผู้ชม น้ำหนักดีตีไกลนะครับ ผมใช้เป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับ ในการทำเป็นเหยื่อปลอมนะครับ อันนี้คือผมทำให้น้องใช้นะครับท่านผู้ชม ส่วนตัวก็เป็นคนชอบทำอะไร แบบนี้อยู่แล้วนะครับ ผมก็คือ ว่างๆครับ ผมอยากลองทำดูก็ทำนะครับ ผม อยากรู้อะไรผมก็จะลองทำเองนะครับ เหมือนตัวนี้นะครับ ผมดู action สิครับ ตัวนี้เราปลาได้ดีเลยนะครับท่านผู้ชมได้แล้วนะครับ ผม2ตัวกับตัวนี้นะฮะกับกบส่ายนะครับที่ผมทำขึ้นมานะครับ ผมก็คือไอคลิปที่แล้วนะครับ ผมกบส่ายที่ผมทำนะครับท่านผู้ชม ก็คือได้ปลา2ตัวแล้วนะครับ ดู action นะครับ Action โดนใจมากครับท่านผู้ชม โอเคต่อไป เราจะมาลองเป็นกบกระโดดนะครับ นี่เลย ตัวนี้เป็นงานไม้สักนะครับ ดู เบ็ดอย่างคมนะครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวลองมา ทดสอบกันเลยครับ กระโดดถี่มากครับท่านผู้ชมดู